สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนค่ะ วันนี้พามา ชมบรรยากาศนะคะ หลังเลิกงานนะคะ ยามเย็นนะคะ ของสาวๆนะคะ ที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยานะคะ ตอนนี้เพิ่ง อาบน้ำนะคะ กันออกมาใหม่ๆนะคะ ผิวสวยนะคะ ผิวสวย พุงป่องกันทุกเชือกเลยนะคะ ทางนู้นนะคะ ทางนู้นเป็นป้าทับทิมนะคะ คุณยายศรีไพรอยู่พูนนะคะ น้องรุ่งเรืองนะคะ เห็นแต่ก้นนะคะ แล้วก็อีกหลายๆเชือกเลยนะคะ เห็นแต่หลัง เห็นไหมเนาะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าตอนนี้ หญ้าขึ้นคุมแล้วนะคะ หญ้าขึ้นหญ้า หญ้าขึ้นเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ นู่นนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ อันนี้เห็นแต่หลังนะคะ เห็นแต่หลังนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็ ยามเย็นนะคะ ลมเย็นๆนะคะ แดดร่มลมตกนะคะ กำลังสดชื่นเลยนะคะ น้องช้างเลิกงานก็ มาเข้าที่พักกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ ที่ไว้นอนตอนกลางคืนนะคะ ของสาวๆเลยนะคะ แล้วก็ ทานอาหารเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็ อาหารก็จะกองไว้ให้นะคะนู่นๆป้าทับทิมได้กินต้นไผ่นะคะ อย่างอร่อยเลยนะคะ สะบัด สะบัดรูดสะบัดรูดเลยนะคะ ดวนวันนี้ได้ ได้ผลไม้หวานๆด้วยนะคะ ได้ หญ้าวันนี้น้องควานได้หญ้าอะไรมานะคะ ได้หญ้านะคะ แล้วก็ต้นสับปะรดนะคะ นี่น้องควานได้หญ้าใบข้าวใหญ่นะคะ บรรยากาศเย็นสบายนะคะ ยืนพักขาสบายเลยนะคะลำดวนนะคะ ยืนกินแบบสบายใจเลยนะคะ แซ่บบ่อ้วน แซ่บไหม แซ่บไหม แซ่บบ่ น่าจะแซ่บนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ <laughs> ก็คงจะแซ่บอยู่นะคะ ไม่แซ่บได้ไงเนาะนะคะ อ้อยหวานๆของชอบนะคะ อ้อยหวานๆของชอบนะคะ โอ้โห ยัดใส่ยัดใส่เคี้ยวมั่งเตอ สาวต้นตะโขบนะคะ อยู่ที่นอนที่เก่าก็อยู่ใกล้ต้นตะขบนะคะ ย้ายมาที่ใหม่ก็ ต้นตะขบเหมือนกันนะ อันนี้ฝั่งนี้มีสองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวาเลยนะคะ ต้นตะขบสองฝั่งซ้ายขวานะ เพิ่มเติมคือ <laughs> เพิ่มเติมคือมี มีเพื่อนนอนด้วยนะคะ ตอนคืนนะคะ มีรังแตนด้วยนะคะ โอ้ คือหลายแถนะคะ มาแต่ตอนกลางคืนนะคะ ไม่ค่อยได้มานะ ตอนกลางวันนะคะ โอ้ my god หนึ่ง สอง สาม สี่รัง โอ้ เต็มต้นเลยตัวนี้ ปาดนะคะ โอ้ ฝุ่นก็มีนะคะ เรามาเปิดไลฟ์กันแค่ตอนช่วงเย็นเนาะนะคะ แม่ควานก็เลยไม่ได้สังเกตว่ามีแตนเนี่ย เพิ่งสังเกตเห็นไม่กี่วันนี้นะคะ ว่ามีแตนนะคะ แต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะ นึกว่ามีรังเดียว ได้แล้ว ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องพังลำดวนด้วยนะคะ วันนี้ก็พามาชมภาพบรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะ ของสาวๆนะคะ เวลาพักผ่อนนะคะ หลังจากเลิกงานนะคะ